เปิดตัว Redmi Note 10T 5G ในราคาเริ่มต้น 6,000 บาท กับชิปเซ็ต Dimensity 700 รองรับ Dual 5G ที่มีค่า refresh rate หน้าจอ 90Hz ขนาด 6.5 นิ้ว และกล้อง AI 3 ตัว ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เปิดตัว realme GT Master Edition Series ดีไซน์สวยสเปคเทพหน้าจอ OLED refresh rate 120Hz กับชิปเซ็ต High-end การชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ Gaster สร้างออฟฟิศออนไลน์สไตล์เกม RPG จะเดินไปคุยหรือจะเปิดกล้องเมาส์กัน หรือประชุมก็สามารถทำได้เสมือนจริง สามารถใช้งานได้ฟรี สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในวัน18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi ที่น่าสนใจรวมถึง realme จากมีข่าวหลุดมาตั้งนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวสักทีหนึ่ง แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีเบาะแสมาระยะหนึ่งล่าสุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับตัว Redmi Note 10T 5G รุ่นน้องใหม่จากค่าย Xiaomi ในประเทศอินเดียเป็นที่แรกนะครับ เจ้าตัว Redmi Note 10T 5G มาในดีไซน์ที่คล้ายกับรุ่นเดียวซีรีส์ใกล้เคียงกัน โดยจะมีขอบเจาะรูในเรื่องของการวางกล้องหน้านะครับ ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz มาพร้อมกับ Adaptive แล้วก็ในเรื่องของกระจกที่ใช้เป็น Gorilla Glass ด้วย ฝาหลังดีไซน์เงางามมีคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็นรวมถึงติดตั้งกล้องหลังทั้ง 3 ตัวนะครับ เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล มาโคร 2 Depth 2 ล้านพิกเซล Redmi Note 10T 5G รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G แบบ Dual 5G SIM มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 700 ที่โดดเด่นในเรื่องของพลังงานทำงานร่วมกับ RAM มาตรฐาน LPDDR4X RAM 4 แล้วก็6 GB ส่วน ROM นะครับมาตรฐาน UFS 2.2 แบบเก่านะครับ 64 และ 128 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ มีอะแดปเตอร์ 22.5 วัตต์ด้วยแถมมาให้นะครับในแพ็กเกจของเขา Redmi Note 10T 5G มี 4 สีให้เลือกนะครับ ได้แก่สีดำ Graphene Black สีขาว Cosmic White นะครับ แล้วก็สีเขียว Mint Green สีน้ำเงิน Material Blue นะครับ โดยแบ่งเป็น 2 รุ่นย่อยครับ คือรุ่น RAM 4 GB หน่วยความจำ 64 ในราคา 13,999 รูปี หรือประมาณ 6,200 บาท ส่วนอีกรุ่นนึงคือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 ครับ 15,999 รูปี หรือประมาณ 7,000 บาทนั่นเอง ถือว่าน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือซีรีส์นี้ แต่อีกรุ่นหนึ่งน่าสนใจมากกว่า มาต่อที่ข่าวหนึ่งเลยดีกว่า เปิดตัวแล้วสำหรับตัว realme GT Master Edition Series สมาร์ทโฟนระดับ High-end ดีไซน์สุดสวย ที่มีการออกแบบโดยคุณนากาโตะ ฟุกุซาวะนะครับ ดีไซเนอร์ชื่อดังแถวหน้าของญี่ปุ่น ที่มาช่วยออกแบบโทรศัพท์มือถือดีไซน์รุ่นนี้ให้ดูพรีเมียมและแปลกตามากยิ่งขึ้น อันแรกที่โดดเด่นในเรื่องนี้เลยก็คือหน้าจอ OLED ครับ ที่มีค่า refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 870 มีระบบการชาร์จเร็ว 65 วัตต์ โดยในตัว realme GT Master Edition Series รอบนี้นะครับ ทางบริษัทได้ขนสมาร์ทโฟนมาเปิดตัวทั้ง 2 รุ่นเลย ได้แก่ Explorer Master Edition แล้วก็ Master Edition รุ่นปกตินะครับ คือต่างกันตรงมีคำว่า Explorer เข้ามานั่นแหละ ซึ่งดีไซน์การออกแบบทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะมีการรับแรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าเดินทาง และนี่คือโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกนะครับของ realme และอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีหนังวีแกนนะครับ3มิติมาใช้ด้วย realme GT Explorer Master Edition และ realme GT Master Edition รุ่นปกติ จะมาพร้อมกับหน้าจอประเภท Super AMOLED ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz มีการขับเคลื่อนด้วยหน้าจอกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล และจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือฝังไว้ใต้หน้าจอทั้ง 2 รุ่นนะครับ แตกต่างกันแค่ขนาดหน้าจอนั่นแหละ รุ่นที่มี Explorer เนี่ยจะใหญ่กว่าเล็กน้อย แล้วก็เลือกใช้จอเป็นโค้ง ส่วนกล้องหลังตัว Explorer จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เป็นของ Sony IMX 766 มีระบบ OIS กันสั่น Ultra Wide 16 ล้าน B&W 2 ส่วน Master ปกติ ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล แต่ไม่ใช่ของ Sony นะ Ultra Wide 8 และ B&W 2 ล้านพิกเซล ด้านในนะครับมาพร้อมกับ Snapdragon ทั้ง 2 รุ่น ถ้าเป็นตัว Explorer ตัวแพงเนี่ยจะเป็น Snapdragon 870 นะครับ ส่วน Master ธรรมดาจะเป็น Snapdragon 778 ให้ RAM 12 GB ครับ ROM หน่วยความจำ256 รุ่น Explorer ให้แบตเตอรี่มา 4,500 มิลลิแอมป์รุ่น Master ธรรมดา 4,300 มิลลิแอมป์ทั้งคู่ รองรับการชาร์จแบบ Super Dip 65 วัตต์นะครับสำหรับสเปคของ realme GT Explorer Master Edition อยู่ที่ 2,899 RMB นะครับ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 14,900 บาท ส่วน Master Edition เฉยๆ อยู่ที่ 2,399 MB นะครับ หรือประมาณ 12,100 บาท คือห่างกันประมาณ 2,000 กว่าๆส่วนประเทศไทยนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาแน่ๆ อดใจรอนิดนึงนะครับ ใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือดีไซน์สวยแบบนี้ ไว้เปิดตัวในไทยเมื่อไหร่มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งรวมถึงราคาด้วย ปิดท้ายนะครับสำหรับใครนะครับช่วงนี้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เจอในเรื่องของโควิดต่างๆ ป้องกันตัวเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเสมือนว่าเราไปเจอเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยในอินเทอร์เน็ตได้นะครับนับว่าสถานการณ์โควิดในบ้านเราค่อนข้างทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ work from home ถึง 100%เนี่ยก็อาจจะรู้สึกเหงาอยากจะเจอเพื่อนๆในออฟฟิศบ้าง หรือเจอเพื่อนๆที่ทำงานบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเกมใหม่ที่มาแนะนำกันก็คือ Guester นี่แหละขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะเขาเรียกว่า Office Online ครับ เป็นในรูปแบบของ RPG สไตล์ 2D น่ารักมาก พนักงานทั้งหมดในออฟฟิศนะครับสามารถที่จะเดินไปมาคุยกัน แล้วก็พิมพ์คุยกันได้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไมค์หรือเปิดกล้องหมู่คุยกันเลยก็สามารถทำได้นะครับ Guester เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างพื้นที่ออนไลน์ให้ใครหลาย ๆ คนนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันคล้าย ๆ กับห้องแชท แต่จะพิเศษกว่านั้นก็คือมาในรูปแบบของเกม 3D กราฟิกน่ารัก เป็นโลกเสมือนนะครับของออฟฟิศที่มีพื้นที่ได้สำรวจกันมากมายเลยทีเดียว มีห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องทำงานรวมถึงห้องทานอาหาร แล้วก็ประชุมร่วมกันด้วย ซึ่งตรงนี้แหละเจ้าของห้องนะครับสามารถที่จะออกแบบสร้างพื้นที่ตามที่เราคาดการได้นะครับ และสามารถแยกเป็นสัดส่วนได้ด้วย ผู้เข้าร่วมออฟฟิศที่ถูกสร้างเอาไว้นะครับ จะสามารถที่จะ เลือกได้นะครับว่าจะเปิดไมค์ไหมเปิดกล้องด้วยหรือเปล่า สามารถที่จะแบบเลือกได้ รวมถึงพอเวลาแบบเราเดินมาคุยใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีการเปิดไมค์คุยกันได้นะครับ หรือพูดคุยเหมือนกับว่าเราเดินมาเจอกันจริง ๆ อะไรประมาณนั้น แต่เป็นการเดินมาในเกมนะ พอเราย้ายโต๊ะเนี่ยเพื่อนก็จะหายไปละ ก็จะไปเจออีกเพื่อนกลุ่มอื่นแทนนะครับ โดยรวมน่าสนใจนะครับ Gesture มีแพ็กเกจสำหรับการใช้งานนะครับได้หลากหลายแบบเลย หากต้องการใช้งานเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่เกิน 25 คนก็สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยก็จะมีค่าบริการแบบรายคนนะครับตั้งแต่ 2 ดอลลาร์ใน 2 ชั่วโมง ไปจนถึง 7 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ โดยจะมีฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มเข้ามาอีก รองรับผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง 500 คนในห้องเดียวเลยทีเดียว Gesture สามารถเข้าใช้งานได้ทั้งแบบเบราว์เซอร์นะครับหรือดาวน์โหลดมาเป็นแอปติดตั้งไว้บน Windows และ Mac เลยก็สามารถทำได้นะครับ แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยทีเดียว ใครที่สนใจนะครับอยู่บ้านเนาะหรือแบบว่าอยากจะเจอเพื่อนในห้องเรียนก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆและข้างเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย